นางเอกเบอร์หนึ่งติดดิน นั่งกินก๋วยเตี๋ยวริมทาง ใส่ชุดบ้านสุดชิลค่ะ โลดแล่นอยู่ในวงการบันเทิงมานานค่ะสำหรับแพนเค้กเขมนิจจามิกร เราจะเห็นผลงานของเธอมากมายหลากหลายด้าน และนับว่าเธอนั้นเป็นนางเอกเบอร์ต้นๆของวงการบันเทิงไทย แต่มีชีวิตที่เรียบง่าย ไม่ติดหรูเลยค่ะ หลายคนต่างชื่นชมเป็นอย่างมาก อย่างล่าสุดนั้นเธอได้แต่งตัวชิลๆไม่หวือหวา ไม่สวมแว่นดำ ใส่หมวกตากแดดไปทานก๋วยเตี๋ยวร้านริมทาง โมเมนต์นี้ทำเอาเห็นชีวิตที่ติดดินของเธอมากๆค่ะ จนแฟนคลับนั้นแห่ชื่นชมบอกว่า เรียบง่ายมากๆ ไม่หมวกไม่แว่น ไม่ถือตัว ไม่ถือว่าเป็นดาราหรือคุณนายตำรวจเลย น่ารัก ตัวจริงคือสวยน่ารักหน้าตาเหมือนตุ๊กตาเลย ตัวก็สูงมากๆค่ะ ไม่หยิ่งด้วย